CX5 รุ่นท็อปดีเซลขับ 4 มีสลูปด้วย ระบบเตือนก่อนชนเตือนออกเลน Adaptive Cruise Control เตือนมุมอับสายตา ครบเลย เครื่องเสียง Bose มีจอ Active Driving ด้วยนะ รวมทั้ง Navigator นะครับ ออปชั่นคันนี้ครบครันนะ ระบบความปลอดภัยมีให้ครบหมดเลยนะ สภาพใหม่มากนะเพิ่งการทำการสปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อยนะ คันนี้มือเดียวเพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบนะครับผม เลขไมล์เพียง 90,000 กับปี 2018 นะครับ ห้องโดยสารกว้างมาก อ่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพภายในเพิ่มเติมนะครับผม นี่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเราทำการ cleaning ให้แล้วหมดเลยนะครับ สปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อย รถสวยพร้อมใช้มั่นใจนะครับผม เลขไมล์แท้ รุ่นท็อปแม็กขอบ 19 นะครับ ต้องบอกคันนี้เนี่ยรถใหม่นี่1.67 ล้านนะ ต้องบอกว่าประหยัดไปล้านกว่าบาทนะ กับราคา 649,000 บาทนะ อันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดตารางเป็นตัวดีเซลขับ 4 นะครับผมเป็นตัว 2.2 XDL นะปี 2018 เลขไมล์90,000 ผมเพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบคันนี้รถสวยมือเดียวเลขไมล์แท้นะครับ ตรวจสอบได้ทุกคันนะครับผมมั่นใจได้เลยนะ ตัวนี้ได้ระบบความปลอดภัยมีให้ครบเลยนะ Adaptive Cruise Control เตือนชนเตือนเลน Sunroof Navigator ฝาท้ายไฟฟ้ามีให้ครบหมดเลยนะ ตัวนี้น่าใช้มาก ๆ เลยนะครับ รวมทั้งเตือนมุมอับสายตา ต้องบอกออปชั่นครบครันเป็นดีเซลขับ 4 ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับผมรีบไปรู้สึกกันนะครับ